Call of Duty Mobile เบาเบาโอ้ขอเชิญทุกท่านพบกับ Battle Pass ครั้งใหม่ธีมคาวบอยนะครับผมต้องมีสมาธิส่งตัวไปด้วยพูดไปด้วยมันยากจริงๆเลย Battle Pass ธีมคาวบอยครับ
เนินนี้เอาให้สุดๆไปเลยนะเพื่อน
เฮ้ย เบาเบาเบาโอ้โห
ไอ้
โอ้โห
ว้าว มันสุดๆไปเลยนะเพื่อนนะ
ใช่
แม่น่าจะสิอย่างนี้เราคาวบอยนี่มันเจ๋งจริงๆเลย
ใช่เลยเพื่อน หมดยุคของเราแล้วสินะ กับ Battle Pass Spurn and Burn ที่ได้รวมไอเทมต่างๆและยุทโธปกรณ์มากมายในธีมคาวบอยมาให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของกันอีกแล้วอาทิเช่น ปืน Lazerback Surf ปืน RUS 79U Wish ปืน M4 Spurn ปืน AGR 556 Western Crown และเชิญพบกับปืนระดับ Epic Design สุดเท่ที่รอคุณอยู่ณปลายทาง Battle Pass กับปืน Marksman MK2 Brushstroke เคียงข้างกับเรายอดคาวบอยที่จะมาร่วมสู้กับคุณในสมรภูมิแห่งนี้ด้วยละจะบอกให้ <laughs> ให้ตายสิเก๊กท่าเท่ๆไปกันหมดแล้วอ่ะแล้วผมจะใช้ท่าอะไรดีเนี่ย โอ้ท่านี้ อันที่จริงผมชอบเล่นไดนาไมต์มากกว่านะแต่ว่าประทัดป๊อปไปนี้เล่นให้เด็กมันดูหน่อยก็แล้วกันเป็นเจ้าของ Battle Pass ได้ในราคาเริ่มต้น 440 CP และ Battle Pass Premium 960 CP บวกอีก 12 ขั้นพร้อมของแถมสุด Exclusive ที่จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอาทิเช่นเจ้าพั่วลายสุดเท่ Sandy Spade เนียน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  อันเน RC Shock นี่มันเดี๋ยว ขอโชว์จอบหน่อยขอโชว์จอบหน่อยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่า เอา มีตัวตนหรือเปล่าเนี่ยมี ชอบซุ่มนักสไนชอบซุ่มนักหนีแป๊บ สายเคลียร์ฮะเยอะโอ้บัดอ๋อโอ้แม่นินจาแม่แม็กยาวนี่มันดีจริงๆใจโอ้โห โอ้โหหล่นโอ้อย่ามาเยอะอย่ามา ดีนะเพื่อนช่วย แม่นินจาอีกแล้วโอ้โหไม่ไปทางอื่นบ้างแล้วแม็กยาวแม็กยาวเอาสิไอ้ซ้ายมีใครอยู่บ้างตรงนี้เอาเคิร์ฟชังโก้เคิร์ฟชังโก้มัสได แจมหันหลังให้นี้ก็ดีสิ ลัดไม่ทันโถเอ้ยโอเค reload กัน เอามาทำไมเลยเนี่ยคนกำลังนั่งพัก ดู <laughs> จะเป็นนินจากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือไงอะนะดูอะไรเนี่ย
มาในธีมคาวบอยทั้งที เราก็ต้องไปชิงทองกันสักตั้งนะครับ
โซนน่าจะเคลียร์ ไปเสียงขวา อัลโหลเอ๋ยมุมดีเหลือเกินน่ะ เจ้าโอ้โหวิ่งอย่างนั้นเลยนะ อ้าว เอาเพื่อนเอาทองไปแล้วเหรอ ให้ตายเถอะเอาเมินเฉยเมินเฉย โอ้โหอย่างเยอะอย่างโอ้โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหอย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดเฮ้ยแต่ ไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินไอ้ทองแจมโอ้ยเอาละเพื่อน เพื่อนอย่างเยอะโอ้โหนี่จะสองเพื่อนนี่จะเดี๋ยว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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน กลับมาแค่หน่อยกลับมาเอ๋ยส่งทองเรียกอ้าว เอาทองโดนชิงไปอีกโธ่ไอ้ตายเข้าไปสองแล้วน่ะ แจม เฮ้ยใคร ขโมยอะไรแล้ววิ่งตามกันเป็นเพื่อนเลยเนี่ย หรือว่าทีมเราจะมีไส้ศึกเนี่ยทำไมวิ่งตามกันนะไม่เข้าใจ โอ้โหโอ้โหไอ้เนี่ย ปืนเขาไม่ใช้กันแล้ว ต้องชิงทองเพื่อตีเสมอแล้วเพราะมันไปเอาอีกแล้วล่ะ มานี่สิต้อง ไปไหนแล้วไปไหนเอาคืนมาดิเอ๋ยไปแล้วโอ้โหเพื่อนเอาทองไปแล้วเพื่อนเอาทองไปแล้วต้องคุ้มกันเพื่อนไอ้นั่น แอบยิงหลุดสี่แม่นาง สีชมเฮ้ย โอ้โหจะเอาทองอย่างเดียวเลยนะชีวิตนี้เนี่ย ต้องมาอีกสักมุมอะ ฮัทแหนแม่นางโดนจากไหนมาลาดแป๊บ ไปอีกแล้วเหรอ ไปข้างหลังด้วยเดี๋ยว โอ้แจ่มมากเพื่อนเอาคืนก่อน ใช้โกไลแอดเลยแหละ เดินนั้นบอดชัวร์เลย <laughs> เดินอย่างนี้ไม่น่าใช่คน อันนี้คนชัวร์ โอเคทีมเรามีโกไลแอดกำลังจะบุกไปเอาทองอีกชิ้นเพราะฉะนั้นเราต้องคุ้มกันให้ดีที่สุดเรามีปืนที่ยิงหวังผลระยะไกลได้คุ้มกันเอา คุ้มกัน กลับมาอีกครั้ง เอาไปเลยเพื่อนเดี๋ยวคุ้มกันให้ เอา ประทะกับเพื่อนอยู่สินะโอเค Annihilator มันต้องยิงแบบสไตล์คาวบอยเฮ้ยเท่ เสียงซ้ายเสียงซ้ายเสียงซ้ายแม่เท่เหลือเกินนะแม่ โอเค เราต้องไปเอาทองอีกชิ้นก็จะจบภารกิจนี้ได้อย่างเท่นะซึ่งอยู่จะ เอาเพื่อนนี่ ไปแล้วสมอง ศพแรกเอา แก้ยิงแก้เขิน <laughs> ยิงไม่โดนนัดแรก นี่อันนี้คมอันนี้คม <laughs> ยังไม่มาหยุดโอ้โหระยะนี้พลาดแล้วพลาดเลยนะโอ้ยโชคดีไปเอาเพื่อนเอาทองไปอีกแล้วนี่ <laughs> ลืมดูตลอดเลยเอ้ยแต่เขากำลังเอาทองเรามา ทองเรามาเขากำลังเอาทองเรา มีตัวตนเปล่าเนี่ย เฮ้ยเอาทองกลับมาโอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเครอทองสปอน มาแล้วเจม ไปแล้วเพื่อนคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยเรียกทองไปลง <laughs> มาถึงแล้วอ้าวทองเราไม่อยู่ ไม่บุกแล้วแหละไม่บุกแล้ว กันเลยแล้วกันนะ <laughs> สักทางแหละ ผมว่าแถว <laughs> นั้นจะไปเอาทองสินะจะไปเอาทอง โอ้ยสบายแล้วแคมป์ตรงนี้ อยู่ยาว ไป เอาพี่ญี่ปุ่น เดินมาให้ยิง อะไรของพี่กันนะ เฮ้ยเอาเพื่อนกันเพื่อนกันจะยิงพวกเดียวกันตลอดเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ครับเอาไป เฮ้ยโอ้โหลงทางลัดด้วยเดี๋ยวโอ้เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วเหรอ ขอคืนนะ แต่เราต้องไปเอาบ้างแล้วล่ะจังหวะนี้ พี่ญี่ปุ่นเดี๋ยวพี่ญี่ปุ่นขอบคุณที่ซื้อ Battle Pass เดือนที่แล้วนะครับแม่ต้องไปละ เธออีกแล้วเนี่ยชอบมาขโมยจังเลยเนี่ยฮะไม่เข็ดหลาบแล้วไงฮะอยากโดนช่วย อะไรกันวะน่ะ เฮ้ย ไอ้พวกคาวบอยรุ่นใหม่มันจะเห่อพรั่วไปไหนวะน่ะ ซีซั่นนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งโหมดน่าสนใจ
Gun Blazing โหมดระห่ำยิง และนี่คือโหมดที่คุณต้องไปบู๊แหลกแบบ free for all และเก็บแต้มความคลุ้มคลั่งจนกว่ามันจะเต็ม
และถ้าคุณเก็บได้ครบอ่ะนะมันจะเจ๋งมากเลยละเพราะคุณจะได้สวมบทบาทเป็นจอมบูระห่ำแห่งปี 80 ที่พร้อมไล่ล่ากวาดล้างศัตรูด้วยปืน chopper akimbo ลองมาเป็นจอมบูระห่ำกวาดไล่ล่าฆ่าล้างศัตรู แล้วชิงที่หนึ่งมาให้จงได้
เอาแม่เท่เหลือเกินอ่ะ
ใช่แล้วล่ะ ผมคือจอห์นแรมโบ้ ผมน่ะคลั่งสุดๆไปเลยล่ะ เป็นจอมบูระห่ำที่ไม่สามารถมีใครต้านทานได้อีกแล้วเพราะผมคลั่งสุดๆ ผมระห่ำผมคลั่งมากๆเลยล่ะจะบอกให้
มันจะยิงขึ้นมาทำไมวะเนี่ยโอ้
Gun Blazing โอ้รอห้องแป๊บ เดินเล่นรอดูด่านก่อน โอ้ยมีแม่สาวสายลับด้วย ว่าไงจ๊ะ เต้นจีบเธอสักหน่อยดีกว่านะ น่าจะดีนะ มา อ้าว <laughs> แล้วเขามาโค้งคำนับใส่เฉย เอ้ยมาเต้นกันดีกว่าสาวน้อย นี่มาโชว์ลีลากันหน่อยดีกว่านะ อย่าเพิ่งตายเดี๋ยว นะโอเคเอาจริง ใช้เซตเดิมนะ เอ้าแล้วจ่อกันอย่างนี้เลยเฮ้ย โอ้หวาน ศพแรกก็ได้แล้วสิทั้งนั้นนะ แม่เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ พี่ญี่ปุ่นพี่ ขอบคุณที่ซื้อ Battle Pass เดือนที่แล้วนะครับพี่ โอเคเราต้องไปลงโอ๊ยข้างหลัง โอ้พี่ญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอเนี่ย น้องหวานใจแปลงแล้ว เป็นจอห์นแมคเคนจะกดจอห์นแลมโบ้กดผิดจอห์นแมคเคนไปก่อนแล้วกัน พี่จอห์นจอห์นด้วยกันนั่นแหละ โอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะไรเล่าอะไรเล่าเจอ Chopper Akimbo ไปก่อน โอเคโอ้พี่จอนเอ๊ะ เล่นได้แป๊บเดียวเองฮะ สวมบทบาทเป็นจอห์นแรมโบ้ ยิงอย่างบ้าคลั่งยิงพี่จอนจอห์นแมคเคนก็จอห์นแมคเคนสิหนีไปไหนละเก็บสวย โอ้พี่จอห์นแมคเคนอีกแล้วเลย โอเค play safe หน่อยเด้งเลือดก่อนโอ้ยิงไล่หลังยิงใคร พี่จอห์นแมคเคนอีก เดี๋ยว ว่าไงจ๊ะหลบ ว่าไงจ๊ะเขาเรียกว่าบูแบบรอบเร้นน่ะเนี่ย มา จอห์นแรมโบ้มาใครแล้วนะ มาให้ยิงฟรีมาให้ยิงฟรี ยุ่งจังเลยเดี๋ยวขอยิงตัวมานี่สิมา เขาบู๊กันอยู่โถ เกือบตายเลยเนี่ยเด้งเลือดก่อน เอเจนต์พาร์คสวัสดีจ้าโอเค เฮ้ยหันหลังแสดงว่าตีกับใครอยู่ใช่ไหมล่ะยิงฟรียิงฟรีแม่ โอ้ย ขอโทษครับเกมอื่นเด้งเตือนนะครับ นายจะไปไหนล่ะจอนนายจะไปไหนล่ะจอน เก็บรัวๆจอนมาอีกแล้วจอนอ้ายโอ้นินจา หันหลังให้ศัตรูจอนโอ้พี่จอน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 จ๋าพี่ ได้เป็นจอนต่อแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งฉิวจังเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเย้เย้เย้โอ้โหลากนิ้วไม่ไปลากนิ้วไม่ไปนิ้วมันโอ้รอดเอา ใครมา AFK แถวนี้เฮ้ย ยิงค่อยกว่าเอาเอเจนต์ปาร์คดีจะระยะไกลก็ไม่หวั่นโอเคแต้มตีเสมอแล้วโอเคถ้าเราเก็บร่างนี้ไว้ได้เรื่อยๆนะน่าจะชิงที่หนึ่งได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นห้ามตายเป็นอันขาดเลย มายืนแปลงร่างอะไรตรงนี้เลยเฮ้ยมายืนแปลงร่างกลางแจ้งอันตรายรู้ไหมพี่โอเค ฟาร์มแคมป์ก่อนอีก3ศพเท่านั้นที่เราจะทำ โอ้โหโอเคเอ้ยพี่จอน เอาสิพี่จอน ทีนี้แหละทีของฉันบ้างละจะบอกให้ว่าฉันน่ะมันดีสุด ขอผมเล่นสัก3วิได้ไหมพี่ แต้มเดียวเนี่ยขอจบเท่ๆหน่อยก็ไม่ได้ อยากจบแบบร่างบูระห่ำแบบนี้แม่ แต่ยังดีที่รอดมาได้
โอ้ ว้าว สาวๆรุมล้อมเลยจะบอกให้รอบนี้แม่
อาจจะเป็น เขาเอารูปแฟนมาลงหรือเปล่า และนี่ก็คือ Battle Pass Spurn and Burn อย่าลืมจับจองเป็นเจ้าของนะ ของเยอะแยะมากมายแหละ แถมยังได้2สาวยอดคาร์บอยด้วย season pass รอบนี้ได้สาวมา2คนเลยละ แต่ถึงจะมีสาวมามากแค่ไหนนะ ในใจของผม ก็ยังมีแค่น้องเอ๋อเท่านั้นละ น้องเอ๋อน่ารักสุดๆสำหรับผมแล้ว น้องเอ๋อทำอะไรก็น่ารักไปซะหมดเลยแหละ หรือจะเถียงน่ะ น้องเอ๋อน่ะที่สุดของที่สุดแล้วล่ะจะบอกให้ เพราะน้องเอ๋อคือ เฮ้ย
<laughs> Looking for Urban Tracker? Don't even bother. We have her in our hands. If you wanted to walk away unharmed, meet us on the remote island just outside the coastline at midnight on the 12th of June. If you want to survive, then you better bring 5 of your strongest soldiers. Report to the authorities, and you will never see your precious Urban Tracker again. <laughs>
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยกำลังตกอังกฤษอยู่นะ
แล้วทำไมไม่อ่านซับล่ะครับ
เฮ้ย
12 มิถุนายนนี้